สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลนะคะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับในเรื่องแรกนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Digital Wallet นะคะที่มีข่าวออกมาทุกระยะเลยนะคะในทุกสัปดาห์ก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Digital Wallet นั้นออกมาค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของรัฐบาลนั้นได้มีการขอความร่วมมือนะคะกับสมาคมธนาคารไทยค่ะที่จะเร่งมือเชื่อมระบบชำระเงินนะคะกับทางด้านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าที่ทางภาครัฐขอความร่วมมือภาคธนาคารในการเชื่อมต่อระบบการชำระเงินลักษณะ Open Loop ในโครงการแจกเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet โดยสมาคมธนาคารไทยก็ได้เผยค่ะพร้อมที่จะเร่งเชื่อมระบบชำระเงินหรือว่า Open Loop โครงการ Digital Wallet ให้ทันกรอบเวลาโดยได้ระบุว่าทุกแบงค์นะคะทุกธนาคารนั้นยินดีให้ความร่วมมือโดยสมาคมธนาคารไทยได้มอบหมายให้กับทางสำนักงานระบบการชำระเงินสมาคมธนาคารไทย Payment System Office หรือว่า PSO ค่ะร่วมกับประธานชมรม CIO ประสานงานกับทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือสพร.หรือที่เราเรียกกันว่า DGA ค่ะ เป็นผู้พัฒนาระบบเพื่อทำความเข้าใจในสถาปัตยกรรมของระบบและการเชื่อมต่อระบบการชำระเงินทั้งนี้ค่ะภาครัฐได้ทยอยส่งแผนพัฒนามาให้กับทางคณะทำงาน PSO และ CIO เบื้องต้นแล้วนะคะแต่ก็ยังมีคำถามและก็ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งเชื่อว่ายังเป็นไปตามช่วงเวลาที่ได้กำหนดค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังได้เปิดเผยต่อนะคะว่าทางกระทรวงดีโดยศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนั้นตรวจสอบพบว่ามีการเผยแพร่ข่าวปลอมค่ะเรื่องการลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐอาจมีความเสี่ยงทำให้ข้อมูลในบัตรประชาชนรั่วไหลไปสู่แอปพลิเคชันใหม่ที่ชื่อว่า Super App ซึ่งทางกระทรวงดีได้มีการตรวจสอบแล้วนะคะยืนยันว่าแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะซึ่งพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน DGA ยืนยันว่าทางรัฐนั้นเป็นแอปพลิเคชันที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยรวมทั้งโปร่งใสตรวจสอบได้ ดังนั้นก็ขอเตือนนะคะให้ประชาชนนั้นอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือค่ะไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆโดยประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างเป็นทางการที่เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันทางรัฐจากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลได้ที่ www.dga.or.th นะคะหรือโทรศัพท์หมายเลข 026126060 ค่ะแล้วก็ยืนยันค่ะว่าความตั้งใจของรัฐบาลที่จะทำให้โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตสำเร็จโดยรัฐบาลได้ดำเนินการในทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเดินหน้าก้าวข้ามทุกอุปสรรคอย่างถูกต้องโปร่งใสรวมทั้งรับฟังทุกคำแนะนำตามหลักเหตุและผลเกิดความสำเร็จตามวัตถุประสงค์กระตุ้นเศรษฐกิจวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลและก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศและก็ประชาชนไทยค่ะด้านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้กล่าวเอาไว้นะคะเกี่ยวกับในเรื่องนี้ค่ะซึ่งก็จะเป็นการสร้างความมั่นใจนะคะให้กับพี่น้องประชาชนละค่ะว่าก็จะสามารถใช้ได้ในทุกธนาคารนะคะในที่จะเปิดระบบการจ่ายเงินเข้ามาในระแบบเขาเรียกว่า Open Loop เนี่ยนะคะก็เชื่อได้ว่าระหว่างนี้ที่จะรอไปจนถึงในช่วงสุดท้ายของปีที่เป็นช่วงที่เรานั้นได้ใช้กันเนี่ยค่ะก็จะเข้าที่เข้าทางนะคะเป็นเรื่องใหม่อะไรก็จะต้องปรับตัวแล้วก็จะต้องช่วยกันหาทางออกที่ดีที่สุดนะคะตอนที่เรามีแอปพลิเคชันเป๋าตังใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้กันใหม่นะคะแต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยเราใช้จ่ายแล้วเราก็ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังได้สะดวกสบายจนเราชินไปเลยนะคะดังนั้นสำหรับแอปพลิเคชันใหม่ทางรัฐก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราจะต้องได้หัดลองดูนะคะหัดใช้ดิฉันเองก็เป็นคนที่ชอบดูชอบใช้แอปพลิเคชันของทางรัฐบาลหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นไทย ID ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกหลายแอปพลิเคชันเราสามารถจะตรวจสอบข้อมูลต่างๆของเราได้นะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตอนนี้ข้อมูลถูกต้องไหมเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะแอปพลิเคชันเหล่านี้ก็พัฒนาโดยรัฐบาลเองนะคะข้อมูลส่วนตัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีการฉุกคิดกันสักหน่อยนะคะการตั้งค่าต่างๆเนี่ยเวลาเราสมัครแอปพลิเคชันต่างๆแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะเราสามารถไปตั้งค่าต่างๆปิดการแจ้งเตือนนะคะปิดการที่จะให้คนอื่นทราบทั้งหมดเรามีหลากหลายแล้วแต่ว่าฟีเจอร์ของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ มาต่อกันที่อีกเรื่องนึงนะคะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวของไทยดีใจมากนะคะผ่านมาถึงวันนี้แล้วเนี่ย7เดือนกว่าๆตอนนี้ต่างชาติทะลุเข้าไทยมา21ล้านคนแล้วค่ะ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เปิดเผยผลการประเมินเบื้องต้นพบว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะจากการมีวันหยุดในหลายประเทศของกลุ่มตลาดระยะใกล้ยกตัวอย่างนะคะเช่นการมีวันหยุดพิเศษหรือว่าเทศกาลโอบงในประเทศญี่ปุ่นนะคะก็คล้ายๆวันศาสตร์จีนของประเทศไทยที่เราเรียกกันนะคะศาสตร์จีนศาสตร์ไทยโอบงก็เหมือนกันนะคะก็จะเป็นลักษณะของแบบนั้นนะคะที่ส่งผลให้นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มขึ้นถึง 79.39% ค่ะแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นกลุ่มที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นอันดับที่4นะคะจากเดิมเนี่ยอยู่ในอันดับที่9และการมีวันหยุดราชการในประเทศอินเดียและประเทศมาเลเซียค่ะทั้งนี้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะคะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวสะสมปีนี้แล้วกว่า3ล้านคนด้วยกันขณะที่นักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดระยะไกลค่ะก็เดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.52 จากการท่องเที่ยวในช่วง Summer Holiday ของภูมิภาคยุโรปสำหรับภาพรวมนะคะสัปดาห์นี้ไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งสิ้น 751,419 คนค่ะเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนนะคะ 41,182 คนหรือร้อยละ 5.80 คิดเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยเฉลี่ยวันละ 107,346 คนโดย 5 อันดับแรกของนักท่องเที่ยวต่างชาติได้แก่ประเทศจีนค่ะจำนวน 169,355 คนต่อมาเป็นมาเลเซียนะคะจำนวน 95,869 คนตามติดมาด้วยเกาหลีใต้ค่ะ 37,414 คนประเทศญี่ปุ่นนะคะกระโดดมาจากอันดับ 9 ค่ะก็พบว่าเข้ามา 37,017 คนประเทศอินเดียค่ะ 36,905 คนโดยนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นอินเดียมาเลเซียและจีนมีการปรับตัวขึ้นเพิ่มจากก่อนหน้านี้นะคะร้อยละ 79.39 ร้อยละ 14.74 และก็ร้อยละ 9.15 รวมไปถึงร้อยละ 3.17 ตามลำดับค่ะในขณะที่นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ค่ะลดลงนะคะจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ 14.55 สำหรับในสัปดาห์ถัดไปก็คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นเดินทางเข้ามาแบบทรงตัวนะคะจากปัจจัยเสริมทางด้านการเดินทางก็คือการมีวันหยุดปิดภาคเรียนก็คือ School Holiday ในประเทศเกาหลีใต้และญี่ปุ่นการเข้าสู่เทศกาลท่องเที่ยว Summer Holiday ของตลาดภูมิภาคยุโรปการมีมาตรการ Easy of Traveling ของรัฐบาลนะคะช่วยเพิ่มการอำนวยความสะดวกในการเดินทางสู่ประเทศไทยการยกเว้นบัตรตม.6 ในด่านทางบกและก็การกระตุ้นให้สายการบินนั้นเพิ่มจำนวนเที่ยวบินค่ะสำหรับภาพรวมการท่องเที่ยวในปีนี้นะคะข้อมูลล่าสุดที่นำมาก็คือวันที่ 12 สิงหาคม 2567 พบว่าประเทศไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 11 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมาทั้งสิ้นค่ะ 21,796,763 คนค่ะ สร้างรายได้ในการใช้จ่ายนะคะของนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วประมาณ 1,025,938 ล้านบาทค่ะ โดยนักท่องเที่ยวสูงสุด 5 อันดับแรกนะคะ ก็เป็นจีน มาเลเซีย อินเดีย เกาหลีใต้ และก็รัสเซียค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากเลยนะคะ ก็จะทำให้เรานั้นมี นักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องปฏิบัติตัวให้เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ เมืองไทยค่ะก็จะเป็นประเทศที่หลายๆคนเนี่ยเข้ามาแล้วเขาก็พบรอยยิ้มนะคะ เขามีความสุข เพราะว่าคนไทยเนี่ยไปที่ไหนก็จะยิ้มให้ค่ะ เรามองหน้ากันเฉยๆสักพักเราก็จะยิ้มให้นะคะ ก็จะเป็นมิตรกับหลายๆคนนะคะ บางทีนะคะนักท่องเที่ยวเรามองไปแล้วเขาไม่ยิ้มให้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าบางครั้งบางคราวค่ะ บ้านเขาเนี่ยไม่ได้ชอบในการที่จะยิ้ม แต่เขาไม่ได้โกรธเรานะคะ อันนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ฟังด้วย หลายๆคนนะคะ ก็อาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนว่าเอ๊ะยิ้มไปแล้วเขาไม่ยิ้มตอบเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรายิ้มเอาไว้ละค่ะดีที่สุดแล้วนะคะมาต่อกันอีกหนึ่งข่าวนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 องค์ใหม่ค่ะ ซึ่งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรขอความร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรม กรมศิลปากร โดยสำนักช่าง10หมู่ รับผิดชอบจัดสร้าง โดยจะมีขนาด 4 เท่าขององค์จริงนะคะ เพื่อประดิษฐานสัมปายสภาสถานอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเขตดุสิตกรุงเทพมหานครค่ะ หลายคนก็จะทราบกันดีนะคะว่าในรัฐสภาแห่งเก่าเนี่ยเราก็จะมีพระบรมราชานุสาวรีย์นะคะของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 อยู่ ดังนั้นเมื่อเราย้ายมานะคะที่แห่งใหม่ที่สัมปายสภาสถานเนี่ยนะคะริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้มีการจัดสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ ล่าสุดก็เป็นการตรวจเยี่ยมนะคะการดำเนินงานจัดสร้างว่าเป็นไปอย่างไรแล้วค่ะสำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 องค์เดิม ออกแบบให้มีขนาด 1 เท่าครึ่งของพระองค์ ทรงเครื่องบรมราชสิตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุย สวมพระชฎามหากฐินปักขนนกกระเวก ประทับเหนือพระที่นั่งพุทธตาลกาญจนสิงหาสน์พระหัตถ์วางเหนือพระเพลาทั้งสองข้าง จัดสร้างให้คล้ายกับเมื่อวันที่รัชกาลที่ 7 พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 เป็นรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ซึ่งปัจจุบันรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 เป็นกฎหมายสูงสุดฉบับที่ 20 ค่ะ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ก็ได้กล่าวนะคะว่าสำนักช่าง10หมู่ มีภารกิจสำคัญในการอนุรักษ์ สืบสาน สร้างสรรค์ มรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ จากการติดตามการดำเนินงาน การจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ขนาดใหญ่กว่าพระองค์จริง 4 เท่า ภาพรวมดำเนินการแล้วเสร็จ 40% ซึ่งการจัดสร้างนำองค์ความรู้งานช่างฝีมือโบราณ มาสร้างสรรค์พระบรมราชานุสาวรีย์นอกจากนี้ติดตามความคืบหน้าการซ่อมสร้างงานศิลปกรรม เครื่องประกอบเตรียมการจัดริ้วขบวนพยุหยาตราทางชลมารค เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ภาพรวมแล้วเสร็จ 80% แบ่งออกเป็นการซ่อมศิลปกรรมประกอบลำเรือพระราชพิธี ได้แก่เรือพระที่นั่ง 4 ลำ เรือในขบวนพยุหยาตราและเครื่องประกอบการจัดสร้างศิลปกรรมประกอบลำเรือและผ้าอาภรณ์พันของเรือพระราชพิธี เขียนลายรดน้ำเรือรูปสัตว์ดำเนินการเสร็จแล้วค่ะ ยังคงเหลือการจัดสร้างผ้าหลังคากันยาเรือ เรือดั้ง 22 ลำ เรือแซง 7 ลำ ได้แก่เรืออีเหลือง เรือแตงโม เรือทองขวานฟ้า เรือทองบ้าบิ่น และก็เรือตำรวจ 3 ลำค่ะ รวม 36 ลำ ความคืบหน้า 50% ขณะนี้อยู่ระหว่างการปักผ้าลายทองแผ่ลวดนะคะ จะแล้วเสร็จต้นเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ โดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวนะคะว่าได้มีการมอบนโยบายให้กับกรมศิลปากรนำองค์ความรู้งานช่างฝีมือโบราณสู่การต่อยอดระดับประเทศและนานาชาติ เช่นการจัดทำผลิตภัณฑ์และของที่ระลึกจากต้นทุนทางวัฒนธรรม รวมถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ประชาชน เพื่อพัฒนางานสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์มรดกศิลปวัฒนธรรมรวมทั้งเปิดพื้นที่การเรียนรู้และแสดงผลงานศิลปกรรมของสำนักช่าง10หมู่ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้มรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติที่สำคัญ ช่วยสืบสานสร้างสรรค์และถ่ายทอดงานช่างศิลปกรรมไทย แขนงต่างๆ ต่อยอดภูมิปัญญาไทยค่ะ ส่วนทางด้านของนายภราดรเชิดชูนะคะ ประติมากรเชี่ยวชาญกลุ่มประติมากรรมสำนักช่าง10หมู่ได้กล่าวค่ะว่า พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 นั้นมีความสูง 7.8 เมตร หรือขนาด 4 เท่าพระองค์ โดยขยายถอดแบบจากพระบรมราชานุสาวรีย์องค์เดิม เพื่อให้มีความงดงามสมพระเกียรติ เหมาะสมกับพื้นที่กว้างขวางและสถาปัตยกรรมที่มีขนาดใหญ่ของสัปปายสภาสถาน การสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์องค์ใหม่ปั้นประติมากรรมต้นแบบด้วยดินเหนียว ซึ่งจะลงรายละเอียดพระพักตร์ลวดลายฉลองพระองค์ได้ดี ถ้าสมัยครูบาอาจารย์นั้นจะปั้นด้วยปูนปลาสเตอร์ ข้อดีก็คือดูแลง่าย แต่จัดการและแก้ไขเพิ่มเติมยากกว่าค่ะ การสร้างประติมากรรมต้นแบบใช้เวลามากนะคะ ในขั้นตอนของการลงรายละเอียดการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ต้องใช้ศิลปะและงานช่างไทย เหล่าประติมากรและนายช่างศิลปกรรมช่วยกันดำเนินการ ตั้งแต่ขั้นตอนจัดทำต้นแบบประติมากรรม ทำโครงสร้างเหล็ก แผ่นไม้ น้ำหนักของดินเหนียวที่นำมาปั้น ส่งต่องานแม่พิมพ์ จัดทำแม่พิมพ์ ถอดพิมพ์ สู่งานเทคโนโลยีหล่อโลหะ แต่ละส่วนงานค่ะมีนายช่างผู้เชี่ยวชาญดำเนินการร่วมกันนะคะขณะนี้การจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์อยู่ในขั้นตอนดำเนินการหล่อโลหะ ซึ่งก็คืบหน้าไปมากค่ะ เริ่มประกอบชิ้นส่วนในส่วนพระรูปของรัชกาลที่ 7 ทำคู่ขนานกับงานพิมพ์พระที่นั่งพุทธตาลกาญจนสิงหาต้นแบบ เป็นปูนปลาสเตอร์ ทุกขั้นตอนนะคะ ต้องพิถีพิถันและก็ระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพื่อให้ทุกขั้นตอนจัดสร้างมีความสมบูรณ์ เนื่องด้วยพระบรมราชานุสาวรีย์มีขนาดใหญ่มากคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ในกรุงเทพนะคะ มีพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 9 ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 สนามม้านางเลิ้ง ขนาด 4 เท่าพระองค์จริงเช่นกัน หล่อด้วยโลหะสำริดนะคะ ซึ่งก็ทางด้านของประติมากรก็ได้กล่าวให้เราได้ฟังค่ะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเทียบกับที่นางเลิ้งนะคะ 4 เท่าก็ใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครได้รับชมดังนั้นแล้วของรัชกาลที่ 7 ที่จะไปประดิษฐานที่สัปปายสภาสถานเนี่ยนะคะ ก็4เท่าเหมือนกัน ก็จะยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เชื่อว่าถึงตอนนั้นก็น่าจะมีพิธีในการที่ประดิษฐานเนี่ยใหญ่โตเหมือนกัน แล้วก็น่าจะเป็นภาพที่สวยงามนะคะ ในการที่จะเห็นพระองค์ท่านเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เหมือนเฉกเช่นกับถ้าใครเห็นสำนักงานกปร.นะคะ ก็จะมีอนุสาวรีย์นะคะ อยู่ริมแม่น้ำแบบนั้นเหมือนกันนะคะ ก็สวยงามเช่นเดียวกันเลยค่ะ เวลาเรานั่งเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา เราก็จะเห็นในสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เราก็จะสามารถมองได้นะคะ ก็ติดตามเรื่องนี้ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติม ดิฉันก็จะนำมาฝากคุณผู้ฟังละค่ะเอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วนะคะ ดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ธนาคารเลือดศิริราช ขอเชิญชวนผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมบริจาคเลือด เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน ผู้ป่วยที่รอการผ่าตัด รวมถึงผู้ป่วยโรคเลือด ที่จำเป็นต้องใช้เลือด หากท่านมีสุขภาพดี และไม่มีความเสี่ยง ไม่ได้มีสัมผัส หรือใกล้ชิดผู้ป่วยที่สงสัย หรือติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 และไม่ได้เดินทางไปในสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโคโรนาไวรัส -19 ในระยะ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา มาร่วมช่วยชีวิตคนไทยด้วยกัน ซึ่งศูนย์รับบริจาคเลือดศิริราช มีระบบคัดกรองความเสี่ยงอย่างปลอดภัย และได้มาตรฐาน โดยวัดอุณหภูมิ ทั้งเจ้าหน้าที่และผู้บริจาคเลือดก่อนเข้าสถานที่ อีกทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับการประเมินความเสี่ยงก่อนมาปฏิบัติงาน รวมทั้งทำความสะอาดอุปกรณ์ และสถานที่อย่างสม่ำเสมอ ติดต่อได้ที่ศูนย์รับบริจาคเลือดศิริราช อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ชั้น 3 โรงพยาบาลศิริราชได้ทุกวัน เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ไม่เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ โทร 02-414-0100 หรือ 02-414-0102
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย